สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาเล่นตุ๊กตาโมอาน่ากันค่ะ เราจะเอาตุ๊กตาทั้งสองแบบนะคะมาเทียบกัน นี่ข้างซ้ายค่ะเป็นตุ๊กตาโมอาน่าผมยาว แล้วก็ข้างขวาเป็นตุ๊กตาโมอาน่าผมเกล้ามวยนะคะ ของเล่นนี่ก็เป็นของเล่นที่ผลิตโดยบริษัท Hasbro เหมาะสำหรับเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็วันนี้เรายังมีตุ๊กตาเจ้าหมูปัว เพื่อนที่ซื่อสัตย์ของโมอาน่ามาด้วยค่ะ ตุ๊กตาทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็เกือบจะเหมือนกันมากค่ะคุณผู้ชม แต่แตกต่างกันที่ตรงผมแล้วก็ลวดลายของเสื้อผ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เธอใส่เสื้อผ้าเป็นระบายสองชั้น ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่มีระบาย แล้วก็หน้าตาค่ะ เดี๋ยวเราส่องให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆ หน้าเหมือนกันมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นคนคนเดียวกันค่ะ ส่วนผมนี่นะคะ ก็เป็นผมสีเดียวกัน ตาสีน้ำตาลเหมือนกัน คิ้วดำเข้ม แต่ว่าผมของเธอคนละทรงกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ผมของเธอเป็นผมหยิกเป็นลอนยาว ส่วนอีกตัวหนึ่งทำผมเกล้ามวย ส่วนสร้อยคอนี้นะคะ ก็เป็นสร้อยคอแบบเดียวกันค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ เธอก็ไม่ใส่รองเท้าเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แตกต่างกันก็คือ ตัวผมเกล้ามวยค่ะ เธอสามารถว่ายน้ำได้ แต่ว่าสำหรับโมอาน่าผมยาว เธอว่ายน้ำไม่ได้นะคะ แล้วก็แขนของพวกเธอค่ะ แขนของโมอาน่าผมยาวเนี่ย สามารถเหยียดออกด้านข้างได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเหยียดให้คุณผู้ชมดู เธอเหยียดออกด้านข้างได้แบบนี้ แต่ว่าสำหรับโมอาน่าผมเกล้ามวยเนี่ย เธอเหวี่ยงแขนไปด้านหน้าด้านหลังได้ นี่ให้คุณผู้ชมดูด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านหลัง ขึ้นบนลงล่าง แบบนี้ค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ข้างหลังเนี่ย ตัวผมยาวค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าแปะเอาไว้เฉยๆ แต่สำหรับโมอาน่าผมเกล้ามวย เธอมีปุ่มสำหรับเสียบเจ้าหมูปัว เพื่อให้ไขลานแล้วก็ว่ายน้ำได้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่เสียบเจ้าหมูปัว เราก็สามารถใช้นิ้วไขลานได้แบบนี้ค่ะ พอปล่อยแล้วแขนของเธอก็จะขยับ ตอนนี้ขยับแค่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยเธอลงไปในน้ำเนี่ย แขนของเธอก็ขยับพุบพับพุบพับพุบพับว่ายน้ำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ลองหมุนให้คุณผู้ชมดูนะคะ ปุ้ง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 แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ทั้งสองตัวนะคะ เธอก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยไม่ต้องพิงกับอะไรเลย นี่ลองจับตั้งให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ ถ้าเทียบกับตุ๊กตา Barbie เนี่ย Barbie เธอไม่สามารถยืนเองได้ แต่ว่าโมอาน่าทั้งสองตัวนี้นะคะ เธอถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักกับลำตัว แล้วก็สามารถยืนได้ด้วยตนเองค่ะ นี่ เจ้าหมูปัว หมูน้อยผู้ซื่อสัตย์ของโมอานา เจ้าหมูปัวนี้ก็หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็รูด้านล่างที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นก็เอาไว้สำหรับเสียบไขลาน ลืมบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเจ้าหมูปัวเป็นหมูที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ แต่ว่าเราเอาไว้ใช้ใช้ไขลานให้โมอานาว่ายน้ำได้ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรชอบตุ๊กตาตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถกดปุ่มติดตามหรือปุ่ม SUBSCRIBE ได้ฟรี และแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ